กาดปุ <coughs> เมื่อวานเราจะพูด เทวดาเขาก็สกัดดาวรุ่งไม่ได้ ฝนเทลงมาอย่างแรงนะ <coughs> การที่ พวกเราทำหน้าที่ของความเป็นสมณะ สมณะแปลว่าผู้สงบนะพวกเรานะ ภิกษุแปลว่าผู้ขอผู้เห็นภัย ถ้าเราทำหน้าที่ ของสมณะทำหน้าที่ของ ภิกษุผู้เห็นภัย ตรงตาม <coughs> นามของพวกเราไหมว่างั้นเถอะ การที่พวกเราทำทุกวันนี้นะใครทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ ก็หมายถึงว่าสร้างรายได้ <coughs> นะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ทุกขณะนะไม่ใช่ทุกวันนะทุกขณะ ก็เหมือนกับคนร้านขายของชำนั่นแหละ นะสมัยก่อนเนี่ย หมู่บ้านใดหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยนะจะมีร้านขายของชำไม่กี่ร้านหรอก นะหมู่บ้านใหญ่ๆจะมีสัก นะ 2-3 ร้าน ขายของชำขายกี่ปาถะนะ ขายกี่ปาถะ นะ หลายอย่างว่างั้นเถอะเปิดร้านขายทุกวันทุกวัน แต่บ้านนี้แหละจะมี <coughs> เงินส่งลูกเรียนนะ ร้านอย่างนี้แหละจะมีเงินส่งลูกเรียน แต่ชาวบ้านชาวช่องก็ เงินปีนะพวกเรา นะ เงินปี ทำไมต้องบอกเงินปีก็ทำเกษตรกรรมไง ปลูกข้าวโพดเงี้ยตั้ง3 เดือน4 เดือนกว่าจะได้เก็บ นะ เมื่อก่อนก็ปลูกครั้งเดียวปีหนึ่งนะ เดือนเมษายนก็ ไถ ปลูกเดือนพฤษภา ปลูก นะ ก็จะหมดฝนพอดี ที่เก็บนะ แล้วก็ครั้งเดียวนั่นแหละพวกเรา ก็ถั่วทีเนี้ย มีปลูกถั่วบ้าง ถั่วแดงถั่วเขียวมันก็คือครั้งเดียวนั่นนะ ถั่วลิสงก็ครั้งเดียว ก็เป็นว่าปีหนึ่งเป็นเงินปีว่างั้นเถอะ นะเมื่อก่อนไม่ได้ซื้อปุ๋ยไม่ได้ซื้อพันธุ์ก็พออยู่ได้ <coughs> แต่แค่อยู่ได้นะ อันนี้นะหมายถึง ชาวสวน อันนี้ชาวไร่ชาวนา นะชาวสวนก็เหมือนกัน ชาวสวนก็เป็นเงินปี นะปีหนึ่งค่อยได้ถ้าได้ไม่เยอะอย่างนี้ก็รอกว่าจะถึงครบปีกว่าจะ ถึงฤดูอีกทีหนึ่ง นะถ้า <coughs> บ้านไหนน้อยได้น้อย บางทีก็ไม่ จดปีเลยว่างั้นเถอะ นะปีจนปีนะไม่ถึงว่างั้นเถอะแต่ถ้า บ้านไหนที่มีสวนเยอะสวน กว้างหน่อยก็ชนปี นะบางครั้งก็เหลือบ้างอย่างนี้นะ <coughs> แต่คนที่ได้ทุกวันทุกวันก็คือ นะ พ่อค้านี่ไง นะพ่อค้าพ่อขายได้ทุกวันทุกวันเลย นะเนี่ยหมู่บ้านเราเนี่ยหมู่บ้านที่เจริญโคกซวกเนี่ย หรือว่าหนองคายเราปัจจุบันเนี่ย ความเป็นอยู่ดี วัดบิณฑบาตโอ้มีขนมนมเนยมีอาหารใส่บาตร มีขนมนมเนยได้ฉันทุกวันว่างั้นเถอะ เมื่อก่อนเนี่ยว่าสะพายเต็มบาตรข้าวเหนียวอย่างเดียวนั่นแหละหนักอื้อเลยว่างั้นเถอะใส่ข้าวเหนียวเต็มเลย ยิ่งเดินไกลเท่าไหร่ก็ข้าวเหนียวยิ่งเยอะ นะ ทางวัดก็ต้องทำโรงครัว นี่ <coughs> ทำไมเขาทำมันสำปะหลัง ก็ปีนึงก็ครั้งเดียวเองอย่างนี้นะ ก็หาอยู่หากินไปคือเอาง่ายๆว่ารายได้มันน้อย นะปีชนปีทุกวันนี้ทำไมถึงมีขนมอ๋อเพราะว่ารายได้มันทุกวันไปกรีดยางทุกวัน เว้น2 วันแต่คือ อาทิตย์หนึ่ง หรือว่า10 วันไปขายครั้งหนึ่งมันก็ยังนั่นเราได้ตลอดว่ากันเธอได้ทุกวันเอาง่ายๆได้ทุกวันเลย <coughs> นี่แหละรายได้มันทำทุกวันไม่หยุดหยุดไม่ได้ นะเหมือนกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละ นะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับคนขายของชำนี่แหละเหมือนกับคน นะ ร้านค้าที่ค้าขายนี่แหละเขาขายทุกวัน ขายทุกวัน นะไม่ว่าธุรกิจน้อยธุรกิจใหญ่นะพวกเรานะขายทุกวันนะ ไม่ใช่ว่าพวกที่เงินโอ้โห อย่างที่เขาได้เยอะๆอย่างเงี้ยเขา นะได้วันละ50 ล้าน อย่างงี้นะพวกเรานะ50 ล้านสมัยก่อนนะได้ข้อมูลนะ บางบริษัทได้วันละ50 ล้านหักลบกลบหนี้แล้ววันละ50 ล้าน ทำไมเขาได้10 วันมันน่าจะพอหยุดใช่ไหม หยุดไม่ต้องทำแล้ว เดือนหนึ่งเนี่ยทำสัก10 วันก็พอผมมันได้ละ50 ล้านลองคิดดูเลยเอาพวกเราเอา <coughs> นะ เขาหยุดไหมเฮ้ยไม่หยุดเลยยิ่งทำขึ้นอีกยิ่งพยายามกระจาย ออกไปทั่วประเทศโน่นต่างประเทศโน่นนะเปิดบริษัท ต่างประเทศ นะเอเชียไม่พอยุโรปโน่นนะอย่างนี้นะบริษัทบางบริษัทนะพวกเรานะ อย่างนี้เป็นต้นนะแทนที่เขาได้เยอะแล้วเขาหยุดที่ไหนอ่ะไม่หยุดนะ ไม่ได้หยุดเลยว่างั้นเถอะ แล้วเงินเป็นทีนี้กี่ แสนกี่ล้านทีเนี้ยโอ้ 3-4 แสนล้าน 3-4 แสนล้านนะพวกเรานะไม่ใช่ว่าหมื่นล้านพันล้านนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ คือทำทุกวันได้ทุกวันได้ทุกวัน นะ <coughs> อันนี้คือทางโลก ถ้าหยุดก็คือขาดรายได้มันเพิ่มรายจ่ายทีเนี้ยเหมือนกับคนงานเนี่ย เขารับเงิน ครึ่งเดือนนะ <coughs> พอครึ่งเดือน มาเบิกตังค์ นะวันที่15วันที่16ไม่มาแล้ว ขาดรายได้ไหมพวกเราทีเนี้ย ขาดรายได้รายจ่ายเพิ่มนะ เพิ่มเป็น2 วันนะ ของใหม่ก็ไม่ได้ของเก่าก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก ใช่ไหม เอาของเก่ามาใช้ไง กินของเก่าแล้วก็ของใหม่ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ตกลงก็เท่ากับ2 วัน นะ เพิ่มรายจ่ายขาดรายได้เพิ่มรายจ่าย <coughs> อันนี้ก็ยังถือว่าหมายถึงว่ายังดีนะพวกเรานะ เดือนหนึ่งพัก2 วัน นะเดือนหนึ่งพัก2 วันแต่ไอ้2 วันก็คุณก็ขาดรายได้แหละ นะเอาลองดูของพวกเราทีนี้เอาลองดู ตั้งแต่พวกเราบวชเข้ามาหรือว่าพวกเราเข้ามาวัดเนี่ยนะ เรา ได้มีขาดรายได้ไหม เพิ่มรายจ่ายไหม ลองพิจารณาดูเลยเอา ที่อาตมาเคยพูดให้ครูบาอาจารย์หรือว่าพูดให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังเหมือนกันนะ พูดในสองกรณีกรณีหนึ่งก็คือครูบาอาจารย์ตำหนิกันนะ ตำหนิติโทษกัน นะอาตมาก็ เลยบอกว่าโอ้ยครูบาอาจารย์เอ้ยอย่าตำหนิติโทษกันเลย นะพวกเราบวชก็มา20-30 ปีเนี่ย ไม่เท่าครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติ2 ปีนะผมว่า แม่นอยู่ว่างั้น ทำไมถึงตอบว่าแม่นอยู่แล้วแม่นอยู่จะไปตำหนิติโทษกันอย่างทำไมเนาะ เห็นไหมพวกเราทำไมมากล้าพูดอย่างนั้นทำไมเราครูบาอาจารย์ยอมรับอ่ะ เพราะว่าใช่อยู่แล้วใช่เราจะไปตำหนิท่านทำไม นะ อันนี้กรณีหนึ่งกรณีหนึ่งก็คือเนี่ยแหละ อย่างของเรานี่แหละ ทำทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย <coughs> วันละ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงเนี่ย แล้วทำไม่หยุดนะ แล้วเพื่อนทีเนี้ย บวชเข้ามา10 ปี20 ปีอาตมาก็พูดเลยนะ นะ พวกท่านนะบวชเข้ามานะ10 ปี20 ปีเนี่ยไม่เท่าผมบวช2 ปีหรอกมัน แมนยูนะพวกเรานะแมนยู ทำไมไม่แม่นยูนะคือไม่เคยทำเลยไงไม่ทำเลยไม่ทำเลยล่ะเอาเลยแหละไม่ทำเลยทำกันนิดๆหน่อยๆวะคือคนไม่ทำก็คือไม่ทำนะพวกเราคือไม่เคยแตะต้องเลยไม่เคยที่จะมานั่งสมาธิเลย ถ้ามันนั่งมันจะไม่นั่งหรอกแค่10 นาที5 นาทีเนี่ยคนเราเนี่ยนะถ้านั่งนะ จะนั่งทำไม5 นาที10 นาทีวันหนึ่งอะนะ ถ้าผู้ที่นั่งจริงๆนะมันจะนั่งเยอะมันจะทำเยอะ นะไอ้ที่พูดนะมันส่วนรวมเองนะที่พูดนะ ที่พูดนะมันส่วนรวมที่จะมาทำ7-8 ชั่วโมง6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนี่ยนะ <coughs> นะอันนี้เป็นส่วนรวม นะ ส่วนตัวโอ้ยต่างหากหรอกกับส่วนตัวนะครูบาอาจารย์ท่านก็ทำอย่างนั้นเอาง่ายๆว่าขายของก็คือขายทุกวันเลยวันขายของชำแล้วว่างั้นเถอะ นะแต่ว่าไอการเปิดร้านค้าขายของชำหรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยนะที่เขาทำมีรายได้เนี่ยนะเขาไม่หยุดนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็เหมือนกับ มีเป็นบริษัทที่ มีทุนเยอะว่างั้นเถอะทุนเยอะแล้วของก็ถูกตลาดเงี้ย นะของมันถูกตลาด <coughs> มันก็เลยเป็นอาการที่โกงไงพวกเรา ท่านทำแล้วท่าน นะธรรมะของพระเจ้าเป็นอาการลิโกอยู่แล้ว นะ ทำไม่กี่ปีก็เห็นหมากเห็นผลแล้วว่างั้นเถอะ นะเห็นดอกเห็นผล <coughs> ออกดอกออกผล นะ พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่มีบุญญาธิการแต่ของให้พวกเราทำเถอะมันก็เหมือนกับขายของชำดีๆมันก็เปิดร้านค้าอยู่ดีๆนั่นแหละ นะ ขายทุกวันได้ทุกวันทุกวันด้วยนะไม่หยุดเลยนะ บางทีก็นู้นแหละเทศกาลตรุษจีนทีหนึ่งหยุดวันสองหยุดงานวันสองวันอย่างเงี้ย นะ <coughs> ทาง ภาคพื้นไหนที่เศรษฐกิจดีนึงสงกรานต์อย่างเงี้ยเขาหยุดวันเดียวเอง ภาคที่หยุดเหนือภาคที่หยุดนานสงกรานต์นานที่สุดก็คือภาคเหนือนั่นแหละ กับอีสานอีสานจะหยุด4 วัน ภาคเหนือ10 วันเลยเราเคยอยู่มาแล้ว10 วันเลยนะเขาชอบสนุกเล่น10 วันเลย โอ้ยคนที่ เศรษฐกิจดีๆเขาไม่เอาหรอกวันเดียวเขาเล่นวันเดียว จากภาคตะวันออกเงี้ยเขาเล่นวันเดียว <coughs> อันนี้ตกลง ลองพิจารณาดูนะพวกเราขาดรายได้ไหมแต่ละวันละวันเนี่ย นะรายได้คืออะไรคือทำสมาธินี่แหละสมาธิตัวเดียวเลยล้วนๆเลยนะ เช้าสายบ่ายเย็นเช้าสายบ่ายเย็นหรือว่า นะทั้งวันเลยเนี่ย เราได้ทำไหม นะถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ขาด รายได้ทีเนี้ยรายจ่ายคืออะไรจิตใจมันฟุ้งซ่านแส่สาย นะคิด ดีคิดไม่ดี นะขนาดอยู่วัดอยู่วาแท้ๆยังคิดไม่ดีเฉยเลยนะพวกเราแปลกไหมที่จริงมันไม่น่ามันปิดประตูได้แล้วนะพวกเรานะเอาลองดูนะไม่มีอะไรที่คิดไม่ดีเลยนะ ดูเลยนะ ดูว่าเราจะคิดอะไรเรื่องไม่ดีมีไหม นะ กิเลสตัณหาอะไรต่างๆถ้าเราประพฤติปฏิบัติถูกต้องถูกทางมันไม่มีอยู่แล้ว นะไม่มีอะไรคือหมายถึงว่าการที่เราจะมา คิดหรือว่าการกระทำที่ไม่ดีไงถึงแม้ว่าภายในนะภายในที่ยังชำระไม่ได้มันก็ไม่มีเหตุที่จะให้ทำความ ผิดนี่เราจะต้องพูดอะไร กายเราจะต้องทำอะไรจะฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ประพฤติผิดมิจฉาจารอะไรไหม วาจาเราจะต้องไปโกหกมดเท็จส่อเสียดนินทาว่าร้ายใครไหม แต่มันก็มีนะ บางคนบางท่านก็ติดโอ้โห ไม่มีใครดีสักคนเลยว่างั้นเถอะไม่ดีสักคนเลย นะ ติหมดเลยไม่มีใครดีสักคนว่างั้นเถอะบางทีแล้วก็ ดมยิ้ม นะ นะ แต่ตัวเองเป็นไงทีเนี้ยดีไหมก็ไม่ได้ดีแต่ว่าเรามาพิจารณาเอ๊ะทำไม เป็นไงเนี่ยอ๋อมันทั้งหมดเลยนะพวกเรานะคือไม่ดีก็คือไม่ดีไปหมดเลย นะ คือไม่ดีก็คือไม่ดีเลยว่างั้นเถอะถ้าดีก็จะไม่พูดไง ถ้าดีก็จะไม่ตำหนิติโทษจะไม่นินทาว่าร้ายกันหรอว่างั้นเถอะคือมันไม่ดี มันไม่ดีก็เลยไม่ดีแต่ไม่ดีไปเลยอย่างนี้นะเอา ทำไมถึงบอกว่างั้นคือไม่มีใครดีเลยอ่ะในสายตาของตัวเองนะแต่ว่าตัวเองดีไหมล่ะแต่ก็มองไม่เห็นอย่างนี้นะ นี่อย่างเงี้ยพวกเราจริงๆมันไม่น่าจะเป็นใช่ไหมอย่างพวกเรามันหมดจิตและหมดทุกอย่างเลยในการที่จะ ละเว้นจากความชั่วเนี่ยมันจบจริงๆนะพวกเรานะ มันอำนวยจริงๆเลยในการที่พวกเราเป็นนักบวชเนี่ยหรือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ย อำนวยจริงๆเลยอำนวยในการที่จะ ละความชั่วเนี่ยนะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะละมันก็ละไปเองโดยอัตโนมัติละในโดยเพศไง เพศนักบวชเนี่ยคุณจะต้องไปทำอะไรเอา แค่ศีลห้าเนี่ยก็จบแล้วไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ลักชอบประพฤติผิดมิจฉาจารโกหกโมเทศส่อเสียดนินทาว่าร้ายเสพของมึนเมาอย่างนี้ก็ไม่มีแล้วจบเลยใช่ไหม ไม่มีเลยจะต้องทำอะไรไม่มีเลยพระก็เหมือนกันทีเนี้ยพระยิ่งง่ายใหญ่เลยง่ายมากๆเลย เพราะว่ามีอะไรมีเกราะไง มีเกราะป้องกันที่มันละเอียดแน่นหนามากเลยพระเนี่ยพอศีลมีเยอะจะทำมันนั่นก็ไม่ได้จะทำนี่ก็ไม่ได้คือไม่ต้องทำมันดีแล้ว นะ ไม่ใช่เหมือนกับพระสุภัททวุฒบรรพชิตนะ สุภัททวุฒบรรพชิตเนี่ย บวชตอนแก่ นะ ได้ยินข่าวว่าพระองค์ทรงปรินิพพาน นะพระปุถุชนที่เป็น ลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะ โอ้ยตีอกชกตัว ร้องห่มร้องไห้ปฏิเทวะ ไอ้พระสุภัททานี่พูดเลยโอ้ยพวกเราจะมาร้องห่มร้องไห้ทำไม พระสัมมาโคดมพระพุทธเจ้านิพพานนั้นดีแล้วว่างั้น จะไม่มีใครมาห้ามสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่มีอะไรที่จะเหยียดมือเหยียดเท้าเลยนะว่างั้นเถอะคือจะเหยียดมือเหยียดเท้าไม่ได้มันจะโดนอาบัติหมดความหมายของแกน่ะนะ ดีแล้วว่างั้นจะไม่มีใครมา จี้เรามาบังคับเราสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะทำอะไรก็ทำตามใจเราว่างั้นเถอะ นะ อย่างเงี้ยนะพวกเราคำว่าแบบไม่มีที่จะเหยียดมือเหยียดเท้านั่นลักษณะนั้นแหละจริงๆมันไม่ใช่ คือดีแล้วพระองค์ไม่ให้ทำนะไม่ให้ทำสิ่งนี้ไม่ให้ทำสิ่งนี้มันดีไปแล้วว่างั้นเถอะเนี่ย มันอำนวยไหมล่ะเพศเราเนี่ยมันอำนวยมากในการที่จะไม่ทำความชั่วนั่นนะ ยิ่งอยากจะต้องทำอยู่มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมล่ะอยากจะต้องทำอยู่อย่างเงี้ย เอามีแต่ทำความดีทำไมมันว่างมันว่างเยอะไม่ต้องทำอะไรมีแต่ทำความดีทำความดีก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นอีกทำสมาธิอย่างเดียว ศีลนี่ท่านรู้แล้วก็เพื่ออะไรเพื่อ เป็นเกราะเพื่อป้องกันไงพอจะคิดโอ้นี่ผิดศีลพอจะทำโอ้นี่ผิดศีลอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งจากการกระทำที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะเรามีแค่รู้แค่นั้นแหละระลึกว่าเราไม่ทำไม่ทำไม่ทำแต่ถ้าเราฝึกฝนอบรมจิตที่มันเป็นสมาธิ นะมันมีพลัง กิเลสมันก็ไม่เฟื่องฟูกิเลสมันก็ไม่ กำเริบเสบสาร คนเราที่ทำผิดศีลผิดธรรมมันเพราะมีกิเลสไง เคยพูดแล้วเรื่องเหล่านี้นะกิเลสมันไม่มีในเมื่อกิเลสมันลดลงคือมันข่มได้อะด้วยสมาธิน่ะในเมื่อมันข่มได้ อาจิตที่จะทำให้เราผิดศีลผิดธรรมมันก็ไม่มีไง แล้วก็อีกอย่างก็คือสติเราก็กล้าขึ้นไง สติแก่กล้ากิเลสบรรเทาเบาบาง งั้นด้วยการข่มก่อนนะอย่าเพิ่งเป็นสมุจเฉทนะก็การข่มนี่แหละอะไรมันจะ ถ้าข่มไม่ได้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ได้ทำความผิด นะสมาธิเราก็แน่นขึ้นแน่นขึ้นทีเนี้ยจนเป็นสติเป็นอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะ อัตโนมัติหมายถึงว่า นะพระอรหันต์แล้วนะคือสติเป็นอัตโนมัติ กิเลสก็ไม่โผล่ไม่ผุดขึ้นมาแล้วทีเนี้ยทำไมล่ะก็ชำระกิเลสได้ไงในเมื่อกิเลสเป็นเหตุให้ทำผิดศีลผิดธรรมก็บอกแล้วไงถ้ากิเลสมันไม่มีจะอะไรมาผิดศีลผิดธรรมการทำสมาธิ ได้ทั้งข่มกิเลส นะสติก็กล้าขึ้นอีก กิเลสมันมากสติมันไม่ทัน จะไปทันได้ไงเด็กกับผู้ใหญ่สู้กันนะ หมายถึงสติก็คือเด็กนะผู้ใหญ่ก็คือกิเลสนะเขาผลักหัวนิดเดียวแค่นั้นแหละแค่เอานิ้วเดียวแค่นั้นแหละผลักหัวก็ ล้มแผลเลยนะนั่นแหละ แต่ถ้ามีสมาธิทีเนี้ย มันจะเป็นผู้ใหญ่นะทีเนี้ยกิเลสจะเป็นเด็กทีนี้นะ แน่อย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยพวกเราไม่ใช่ว่ารักษาศีลบอกอุ้ยตั้งอกตั้งใจรักษาศีลมันอึดอัด คนที่มีพลังอะนะ แต่คนที่มีพลังคือมันกิเลสมันไม่มีจะต้องทำอะไรอย่างนี้นะเอาอย่างยกตัวอย่างเขากินข้าวเย็นนะกินข้าวเย็นเพราะอะไรพวกเราก็มันหิวไงเนี่ยก็คือกิเลสอย่างนี้นะมันอดไม่ได้ นะแต่ถ้ากิเลสไม่มีอะทีเนี้ยถึงเวลาก็กินเฉยๆนะพวกเรานะ จะให้หิวให้ทุรนทุรายอะไรไม่มีทำไมมันไม่มีกิเลสกิเลสมันลดลงกิเลสมันข่มไม่ใช่ไม่มีนะ อันดับแรกก็คือมันข่มกิเลสได้ กิเลสไม่พอนี่นะ สติสตังมันก็มีเองไงทีเนี้ย เฮ้ยเลยสบายเลยทีเนี้ยโอ้พระเจ้าท่านเมตตาพวกเราขนาดนี้เองอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปเหยียดมือเหยียดเท้าหรอกว่างั้นเถอะ ไม่มีที่จะเหยียดมือเหยียดเท้าเขาว่าอย่างนี้นะพระสุภัทท พุทธบรรพชิตนะ ผิดเป็นอาบัติหมดว่างั้น มันเป็นดีที่ไม่ต้องเหยียดมือเหยียดเท้านั่นนะก็ไม่ต้องทำอะไรไง นี่คือ ถ้าเราทำนะถ้าหมดถึงว่าถ้าเราทำรักษาศีลรักษาอะไรมันก็ได้ คือเอาง่ายๆว่า นะ รักษาตัวเดียวนะรักษาจิตตัวเดียวนะ คือมันจะเกิดกิเลสต่างๆเมื่อเกิดจากความคิดเกิดจากจิตนี่ใช่ไหมไม่ใช่หรือ ถ้าจิตไม่อยากถ้าอย่างมันจะคิดอะไร มันจะฝืนจะผิดอะไรถ้าจิตไม่อยากอะนะอย่างนี้นะ <coughs> เนี่ยอันนี้คือ พูดถึงว่าเพศของเรามันพร้อมในการที่จะเจริญกุศลนี่นะมันง่ายมันพร้อมมากเลยนะไปได้เร็วมากเลยนะไม่มีอุปสรรคเลยนะ ถ้าคนเข้าใจนะ ไม่มีอุปสรรคใดๆเลยว่างั้นเถอะแบบวิ่งแบบ รถไฟฟ้าจีนเลยละว่างั้นเถอะวิ่งเร็วมากเลยละว่างั้นเถอะ ของพวกเราแต่ต้องทำไงทำมัน เข้าใจนิดเดียวแค่นั้นแหละมาก็มาเข้ามาแล้วไม่ตั้งใจที่จะทำไม่ตั้งใจที่จะศึกษานี่เนี่ย ไม่ตั้งใจที่จะศึกษาไม่ตั้งใจที่จะทำมันก็ เหมือนกับสุภัททวุฒบรรพชิตนี่แหละ แล้วก็ บังคับเดี๋ยวให้ทำนั่นเดี๋ยวให้ทำนี่อันนี้ขนาดไม่ใช่รักษาไม่ใช่บังสอนเรื่องวินัยนะแค่ให้ทำแค่นั้นไหนแค่ทำแค่เสี้ยวเดียวเองไม่ได้ถึง ครึ่งหนึ่งของวันเวลาของเราเลย อึดอัดขัดเคืองโวยโวยวายหน่อยว่าคุณมันขาดรายได้ นะเอาจริงไหมล่ะพวกเราเอาครูบาอาจารย์ก็ทำแค่สมาธิแค่นั้นแหละ ทำไมมีท่านมีรายได้เยอะอะรายได้อะไรอะ เอาไม่ต้องพูดเลย ภายนอก ภายในยังไม่ต้องพูดเอาแค่ภายนอกนะทำไมท่านมีบารมีเอ๊ะท่านก็ไม่ได้แสดงธรรมก็ไม่ทั้งหมดลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็ไม่ได้แสดงธรรมจริงทั้งหมด แต่ทำไมท่านมีบารมีมากมายแต่ละองค์ละท่านอย่างนี้นะ นั่นแหละท่านทำรายได้ท่านสร้างรายได้ทุกวันทุกวันทุกวันน่ะนะ อันนี้มันเปลือกนอกอย่างนั้นมันผลพลอยได้เฉยๆนะ เป็นผลพลอยได้เฉยๆไม่ใช่ ประโยชน์หลัก นะประโยชน์หลักก็คือการที่ท่านชำระ ในกิเลสให้บรรเทาเบาบาง นะ มันชำระกิเลสให้มัน บรรเทาเบาบางหรือสิ้นไปนู่นนะคือนั่นคือ เหตุผลหลัก นะ อันนี้มันผลพลอยได้เฉยหรอกบุญญาธิการบารมีต่างๆแต่ว่าส่วนนี้เป็นการ ไอ้บุญบารมีเนี่ยมันเป็นการ <coughs> สะสมสร้างสมได้ต่อๆไปในทีเนี้ย เป็นการรักษาศาสนาเป็นการอุ้มชูพระพุทธศาสนา ถ้ามาจากทำสมาธิอย่างเดียวนะพวกเรานะ เอาเลย ลองพิจารณาดู พวกเราขาดรายได้หรือเพิ่มรายจ่ายเพิ่มรายจ่ายก็คือการที่จิตใจฟุ้งซ่านแส่สายนั่นแหละ คิดมากคิดบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ นะขัด หลักธรรมคำสอนขัดคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ในทีเนี้ยก็กิเลสมันมากไม่ใช่อะไรหรอก นะทำไมพาประพฤติปฏิบัติ ทำไมโวยวายอ่ะทำไมตีอกชกตัวทำไมโวยวายไม่ใช่โวยวายธรรมดานะ กล่าวผรุสวาจาด้วยกล่าวคำหยาบต่อครูบาอาจารย์ด้วย ทำไมเป็นอย่างนั้น นี่แหละเพราะเราไม่ได้มาไม่มีรายได้เลยไม่เอาเลยนอนอยู่นอนกินเฉยๆคิดว่าตัวเองเป็นลูกเศรษฐีเนี่ยนะ ลูกเศรษฐีมันก็จนได้ พวกเราเอ๋ย ตระกูลมั่งคั่งตั้งอยู่ไม่ได้นานนะ มันก็จนได้ว่างั้นเถอะ นะ ไม่แสวงหา อันนี้นี่พูดถึงภายนอกนะไม่แสวงหา พัสดุที่หายไปไม่บูรณะซ่อมแซม พัสดุที่คร่ำคร่า ตั้งบุรุษและสตรีทุศีล นะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนเห็นไหม นะ แล้วก็ไม่รู้จักบริโภค ทรัพย์สมบัติ เจ๊งหมดระวังงันเถอะตระกูลที่มั่งคั่งตั้งอยู่ไม่ได้นาน ดังนี้เป็นต้น อันนี้หมายถึงพึงภัยหมายถึงภายนอกภายในเราก็เหมือนกัน ไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไขไม่รู้จัก หาอะไรข้อในเราปกพร่องนะ หาสาเหตุที่มันปกพร่องนั่นนะก็หาพัสดุที่หายไปนั่นน่ะ อันไหนที่มันปกพร่องอันไหนที่มันทำลาย ทรัพย์เราหายเงี้ยนั่นน่ะเราไม่ดูไม่สังเกต ปล่อยมันหายทุกวันทุกวันทุกวันมันหายของหายน่ะนะ ทรัพย์ที่มีตัวเราหายทุกวัน ไม่ซ่อมแซมปรับปรุงก็แก้ไขไง แก้ไขปรับปรุงซ่อมแซม การซ่อมแซมมันไม่ได้มากเท่ากับทำใหม่นะพวกเราทำใหม่มันมากนะ นั่นแหละก็เรียกว่าซ่อมแซมพัสดุที่คร่ำคร่าที่มันเก่านั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ กิเลสอันไหนที่มันยังสะสมของเก่าอยู่เยอะก็ยังเอาไว้อยู่นั่นแหละมันยังเก็บมันไว้อยู่นั่นแหละเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันน่าแปลกนะพวกเราตอนแรกมาก็เหมือนกับ ตั้งอกตั้งใจดีนะ ยิ่งมาเจอหมู่เจอคณะที่ไปเป็นประเภทที่ขี้เกียจขี้คร้านสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็ไปด้วยกันนะ ตัวเองไม่มีศีลทีเนี้ยศีลก็ไม่มีคือบุรุษสตรีผู้ศีลเป็นพ่อบ้านแม่เรือนไง นะไม่รู้จักบริโภคสมบัติไม่รู้จักบริโภคแหละ นะหาบริโภคหาทรัพย์สมบัติมาบริโภคยังไม่มีเลยนะมันจะไปเหลืออะไรเจ๊งหมดแต่เนี่ย นะอันนี้หมายถึงภายในภายนอกเหมือนกันนะพวกเรานะทางโลกทางธรรมเหมือนกันเลย นะ <coughs> ถ้าอยากมีคุณธรรม นะนี่แหละ นะขายของทุกวันนี่แหละ นะทำทุกวันไม่หยุดวันหยุดเฉพาะวันเทศกาลจริงๆแต่ของเรามันไม่หยุดของเรานะทำของเราอยู่ที่ไหนอ่ะเอา มีไหมเอา หลวงปู่ท่านก็ไม่เคยหยุดอันนี้เป็นงานวันเกิดท่านนะท่านเหนื่อยรับแขกเยอะ นะ ไม่ภาวนาไม่สวดมนต์หรอกไม่มีพวกเรา นะ นั่งก็นั่งเหมือนเดิมปกติ นะคนแก่นั่ง1 ชั่วโมงคิดดูพิจารณาดูที่3ลุกอีกเหมือนเดิมอย่างนี้นะ ลองพิจารณาดูเอาไม่มีเลยนะไม่มีวันไหนที่จะเว้นไม่มีเลย ป่วยหนักๆเขาก็ท่านก็นั่งท่านก็นอนภาวนา นอนภาวนาอันนี้ก็เห็นแล้ว เมื่อก่อนเราก็คิดว่าเอ๊ะหลวงปู่ทำไมไม่นั่งสมาธิเหมือนเก่านะว่างั้นที่ไหนได้บอกโอ้ยเพิ่นนอนเพิ่นคือเอาง่ายๆเพิ่นมีสมาธิของเพิ่นอยู่แล้วเป็นอัตโนมัติว่างั้นเถอะจะยืนเดินนั่งนอนอย่างเงี้ย นอนนิ่งนอนพอเรา มาเจ็บมาไข้มาป่วยทีเนี้ยเราเจ็บไข้นะมันแต่เราแก่นะ เรายังไม่แก่หรอกแต่ว่าเราเจ็บเวลามันเจ็บมันไข้มันก็เหมือนคนแก่มันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม สมาธิที่เราเคยทำมันก็ติดตัวแล้ว มันก็ติดตัวอยู่แล้วว่างั้นเถอะยิ่งเจ็บยิ่งป่วยเงี้ยโอ้ยนอนท่าเดียวนั่นนะพวกเรา นะหลายชั่วโมงนั่ง สมาธินานกว่าไอ้แข็งแรงอีกว่างั้นเถอะ ค่อยนึกถึงว่าโอ้ยหลวงปู่เก่าผมขอโทษอย่างนี้นะ แน่เห็นไหม เอาพวกเราจะขาดรายได้หรือเพิ่มรายจ่าย พิจารณาดู นะ พาทำแค่นี้ก็เนี้ยก็อย่างเงี้ยอย่างเห็นนี่แหละ นะกระท่อนกระแท่น ขาดปุดนี่พวกนี้แหละขาดพวกนี้เราไม่ได้ขาดรายได้นะพวกเนี้ย นะเพิ่มรายจ่ายก็คือการที่เราไม่ทำมันกิเลสมันครอบงำไปแล้ว กิเลสมันย่ำยีไปแล้ว กิเลสมันได้ใจแล้ว การที่เราไม่ได้ทำมันนะเนี่ยเรียกว่าขาดทุนแล้ว เลย เพิ่มรายจ่ายแล้วรายได้รับก็ไม่ได้แล้ว นะไอ้ที่เราทำได้ทุกวันทุกวันสม่ำเสมอนี่มันได้ไปแล้วพวกเราไม่รู้ตัว ได้ยังไงเอากำลังจะนอนอยู่ดีๆเนี่ย ต้องลุกขึ้นมาทำอย่างเงี้ยไอ้พวกที่เล่นก็เล่นอยู่ดีๆต้องเลิกเล่นอย่างนี้น่ะนะเอา นั่นแหละคือไม่ได้ยังไงอ่ะ ได้อะไรล่ะได้คุณธรรมที่ความ ขันติจะโซ่จัสตา มีความอดทนมีความ ว่าง่ายสอนง่าย เชื่อฟังครูบาอาจารย์เคารพในครูบาอาจารย์โอ้ยมันได้มันเยอะแยะมากมายนะพวกเรานะ ไม่ได้อะไรหรอกนั่งพอให้มาได้เถอะ มันได้ไปแล้ว ทำไมถึงไม่มาก็เพราะไม่มาเพราะมันกิเลสมันมากกว่าไง ความเคารพในครูบาอาจารย์ก็ไม่มีหิริโอตปะก็ไม่มีกิเลสมันก็มากกว่าเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะพวกเรานะ การที่มาทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอเว้ยมันได้ไปแล้ว นะ การอ่อนน้อมถ่อมตนว่าง่ายสอนง่าย นะมีหิริโอตปะ มีความละอายใจมีความเกรงกลัวต่อบาป นะ ได้ความอดทน แย่งกิเลสแย่งอารมณ์ มันกำลังเพลิดเพลิน ไอ้พวกที่เล่นนะ มันก็ต้องหยุด ไอ้พวกที่นอนกำลังเพลิดเพลินอยู่ก็ต้องลุก เห็นไหม มาทำความดีอย่างเงี้ย เราทำอย่างนี้สม่ำเสมอเรียกว่าเราได้เรามีรายได้ตลอดรายได้ทุกวันทุกวันทุกวัน เหมือนกับ ห้างร้าน เหมือนกับบริษัทที่เขาทำรายได้ทุกวันทุกวันนั่นแหละยังไงเนี่ยยังไงก็อย่างนั้นนั่นแหละ นะเอาลองพิจารณาดูนะ